สวัสดีด้วยครับผมวันนี้มาพบกับผมในรายการ Nuaza TVGAME นะครับผม วันนี้ผมจะมา cast เกม นี่ครับ cast เกม Ninja Online นะครับนี่ก็ part สองแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาบอกรายละเอียด ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมรู้มาเกี่ยวกับเกมนี้นะครับผม ผมจะบอกให้นะ เบาเสียงเกมแป๊บเสียงเกมแม่งดังนะ โอเคครับเบาจนแบบว่าไม่รู้จะเบาไงแล้วนะผม ถ้ายังดังอยู่นี่ก็นะไม่ไหวแล้ว เฮ้ย ครับผมก็ไม่ได้เล่นเลยนะโอ้โหอะไรเนี่ย มีอัปเดตใหม่ด้วย อยากได้ยัง จับโชคเลยครับ อือหือได้เกรดม่วงครับ อือหือ แค่นี้ครับ อันนี้ก็ธรรมดา วิ่ง นะวันนี้ผมจะมาบอกรายละเอียดกันนะผมตรงนี้จะเป็นช่องกิจกรรมนะ นี่เลยที่จริงจะมีกิจกรรมยาวๆแต่อันนี้มีกิจกรรมแค่อันเดียวนะผมเป็นกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ผมชอบมากคือเป็นกิจกรรมที่ นะนับถอยหลังเวลาคืออันนี้ก็คือเวลาที่เราจะสุ่มได้ อันนี้คือเวลาที่กิจกรรมจะหมดนะครับผมเราจะสุ่มได้ถึง สองถึงสาม รอบเลยทีเดียวถ้าเวลาเราอ่ะแบบแม่นมากอ่ะ แบบเข้าปุ๊บนี่เจอแบบ แม่นมากครับจะได้ สามถึงสี่ รอบนะครับผม เป็นการสุ่มตัวบางทีก็ได้เกรดม่วงบางทีก็ได้เกรดฟ้านะครับผมถ้าได้เกรดม่วงดีๆนี่ก็นะดีเลยนะครับผม นะส่วน ร้านค้านี่ก็คือ เนี่ยราคานี่ก็คือ จะมีอันนี้ จ่ายสามร้อยตำลึงนะตำลึงคืออันนี้นะผม เนี่ยอันนี้เลยนะสีเหลืองๆนะครับ เนี่ย เข้าจ้าเนี่ยเข้าไปเลยก็ได้เนี่ยเนี่ยตำลึงอันนี้นะผมเนี่ย อันนี้ก็เงินเอาไว้ซื้อบางอย่างเดี๋ยวผมบอกให้นะอันนี้ก็เอ้ยแป๊บนึง อันนี้ก็ตาลบนะครับผม เอาไว้แบบ ตาเยอะนะโอ้โหไม่ใช่ละ อันนี้ก็สุ่มตัวได้นะครับผม ตามเวลาเลยอันนี้ก็ตามเวลาอันนี้สามวันนะผมแต่ว่าผมสุ่มไปเมื่อไม่กี่วันที่แล้วส่วนอันนี้ก็สองวันนะผมเพราะผมเพิ่งสุ่มไปเมื่อกี้นะผม อันนี้ถุงของขวัญคือเป็นถุงที่เอาไว้ซื้อพวกของ ที่เอาไว้ในการอัปเกรด ตัวของเราอะตัวของเราที่อยู่ในทีมเราอยู่ในเป้อันเนี้ยของเรานะผม ก็ ที่ผมบอกแหละเอาเงินพวกนี้ไปซื้อเนี่ยแหละครับ ของพวกนี้แหละครับอันนี้ก็ไอเทมนะเอาไว้ใช้ได้นะครับผม เอเนี่ยไอเทมพวกนี้ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ รู้แค่บางอย่าง เช่นสองอันนี้ราเมงอะ เพราะแบบใช้งานปุ๊บไอเนี่ยไอด้านบนน่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอ ตรงเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้น แล้วแต่จะชามใหญ่หรือชามเล็กนะครับผม ส่วนยาขยายร่างเล็กกับใหญ่นี่ก็คือ มันจะเพิ่ม อันนี้ครับ ไว้ต่อสู้กับคนอื่นนะครับผม อันนี้ก็ไว้ทำภารกิจนะครับผม โอเค อันนี้หินเซียน ขั้นต้นกับขั้นสูงนี่เอาไว้แบบว่า อัพให้แบบ การ์ดเราเรืองแสงแล้วเทพขึ้นน่ะ อันนี้ก็ป้าย reset อันนี้ผมขอไม่พูดแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ค่อยดี ผมก็กุญแจพวกนี้เอาไว้เปิดกล่องได้นะครับผม หาได้ตามภารกิจนะครับผม นี่ก็การ์ดแบบว่าถ้าเก็บครบแล้วจะได้สุ่มตัวดีๆนะฮะ โอเคครับ สุ่มของสุ่มวิชาดีๆนะผม กลับไปหน้าแรกเลยครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวอย่างหนึ่งก็คือ เออ เป้ เป้ของเรา นั่นเองนะครับผม คือเป้นี่มันจะเป็น เป้ที่เก็บของของเราทั้งหมดนะครับผม ตาประทับนี่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกที ฐานนินจานี่ก็ เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ครับ ฐานนินจาผมตามภารกิจมันจะส่งให้นะ หรือไม่ก็ไปเล่นกับฝึกฝนเนี่ย ฝึกฝนอันนี้นะผม จะไปเล่นกับคนอื่นนะ ถ้าเล่นฝึกฝนอันนี้แล้วมีโอกาสสุ่มของดีนะ แต่ผมไม่เคยไม่ค่อยได้ของดีนะ เพราะแม่งไม่ค่อยสุ่มให้ผมได้เท่าไหร่ อันนี้ชุดสวมใส่เอาไว้เพิ่มพวก อะไรต่างๆเนี่ย เพิ่มพวกเลือดนะ อาวุธป้องกันนี่ก็เอาไว้แบบเพิ่มพวกของป้องกันนะผม พวกป้องกัน อาวุธนี่ก็เพิ่มพลังโจมตีของเรานะผม เฮ้มีหลายอย่างเลย นินจานี่ก็ตัวของเราทั้งหมดนะ เนี่ยดูดูตัวผมแม่งมีโคตรเยอะ อย่าดูเลย ผมดูตั้งไล่ตั้งแต่อันนี้เลยละกันเนี้ย นี่ ไล่ตั้งแต่เกรดฟ้านะผม คือแม่งมีเยอะมากนะ บางทีตัวซ้ำก็มีนะ บางทีตัวซ้ำครับ ผมจะบอกความแตกต่างของตัวซ้ำบางตัวให้ก็คือ อันนี้ตัวซ้ำแต่ว่ามัน พลังโจมตีเท่ากันนะครับ ตัวซ้ำบางตัวครับ พลังป้องกันกับพลังโจมตีมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ใครจะใช้ว่าจะโจมตี เน้นโจมตีหรือจะเน้นป้องกันนะครับผม ของผมเน้นทั้งป้องกันและโจมตีเลยครับ นะผม เช่นสองตัวนี้ครับ ดูความแตกต่างได้เลยสองตัวนี้นะครับผม คืออันนี้พลังโจมตีเยอะกว่า คืออันนี้เป็นพวกโจมตีนะครับผม อันนี้พลังป้องกันเยอะกว่า คือพวกป้องกันนะ เดี๋ยวจะอธิบายให้คือป้องกันกับโจมตีคืออะไรนะผม เวลาโจมตีนี่ก็คือแบบว่าไปสู้กับคนอื่นนะ แล้วเวลาแบบป้องกันใช่ไหมครับ ป้องกันคือป้องกันจากคนอื่นมาสู้กับเรานะครับผม ออกกดมั่วละ ป้องกันคือจากคนอื่นมาสู้กับเรานั่นเองนะ ครับ คือข้อมูลนี่คือตำรานินจาข้อมูลนะข้อมูลนี่คือแบบว่าแบบบอกว่าเนี้ยเพื่อน แล้วมีคนอื่นมาสู้กับเราโห ทำไมเราแพ้ขนาดนี้โหเราก็มีชนะบ้างเนาะ แบบว่าแบบคนอื่นมาสู้กับเราแล้วเรามีพลังพลังป้องกันเยอะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เกี่ยวกับพลังป้องกันนะตำรานินจา ตำรานินจานี่ก็คือแบบว่าบอกว่าตัวไหนดีตัวไหนเรามีมั่งอะไรประมาณนี้ครับตัวไหนดีนะ ตัวที่ผมอยากได้ไม่ที่สุดคือคังยาครับ เป็นแม่ของหกวิถีนะคือแบบเป็นองค์หญิงแบบเป็นเทพนินจาคนแรกเลยนะครับผมคือแม่งโหดมาก อันนี้ก็อาวุธนะครับผมดูได้ อ่านได้เหมือนกันมันก็มี อะไรบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยตรงนี้เลย แนะนำรายละเอียดเลยครับ ครับ แล้วก็สายสัมพันธ์นี่ก็มีนะผมแบบว่า เราจัดทีมให้อยู่กับพวกที่เรามีสายสัมพันธ์ด้วยนะพลังโจมตีหรือพลังป้องกันนะอะไรของเรามันจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม เยียบ ส่วนต่อมาที่ผมจะรีวิวคือกิจกรรมนี่ครับผมกิจกรรมอันนี้ก็คือพวกรับรายวัน นะ <coughs> พวกรับรายวันนะครับผม อ่ะอันนี้ก็รางวัลล็อกอินนะผมเก็บจนครบแล้วนะผม เนี่ยพยายามเก็บให้ได้เจ็ดวันนะผมคุณจะได้ตัวนี้มาครอบครองนะครับผมจะเป็นอะไรที่ดีมากนะ นี่ก็หออัปเกรดนะ คือแบบว่า เรา เลเวลเยอะ เลเวลประมาณที่มันบอกอะฮะ มันก็จะให้ของเรา บอสโลกเนี่ยผมไม่เคยสู้ได้ ไม่ใช่ไม่เคยสู้ได้คือกิจกรรมมันเที่ยงพอดีนะผมก็กินข้าวอยู่หรือทำกิจกรรมอย่างอื่นอยู่นะผม ขูดเอามันอันนี้ครับพยายามขูดนะผมไม่เสียตังค์นะผมแต่หนึ่งครั้งขึ้นไปเสียนะมีโอกาสได้ตำลึงนะ บางทีก็ได้เยอะบางทีก็ได้น้อยนะครับผม <coughs> โอเคครับสิ่งต่อไปคือ เออ เนี่ยแป๊บนึงครับเนี่ยฝึกฝนเนี่ย อันนี้คือแบบว่าสู้กับคนอื่นนั่นเองนะครับผม แล้วแต่คนนะอันนี้มันจะบอกพลังโจมตีของอีกฝ่ายนะผมพยายามเอาน้อยๆเข้าไว้ก็ดีเหมือนกันนะถ้าบางคนเขาไม่ไหวจริงๆนี่ก็เอาไว้ค้นหาคนที่จะจะสู้ด้วยนะอย่างเช่นอยากสู้กับเพื่อนว่ะ จัดแม่งเลยนะฮะเขียนไว้ตรงนี้แล้วกดไว้ที่แย่งชิงนะครับผม โน โอเคครับ แล้วก็ไอ อันนี้คือเล่นตามเนื้อเรื่องครับ นี่ครับ ผมเพิ่งเล่นได้ โหก็จะจบแล้วนี่หว่า เล่นมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วเหนื่อยขี้เกียจเล่นเลย ส่วนไอ้ตรงเนี้ยครับคือ เนี่ยมันจะมีอนุสาวรีย์นะเหมือนเป็นแคนนะฮะเป็นแคนอันนี้ผมเลือกแคนของ ไฟนะครับผมมันจะมีดินน้ำลมไฟนะครับผม เอาไอตัวอัดคลิปย้ายไป <coughs> เนี่ยดิน น้ำ ไฟนะฮะ นี้ก็กวาดล้างนะก็คือยังไม่แคนไหนท้ารบเราเลยนะ เนี่ยรางวัลชายแดนอันนี้พยายามรับนะฮะ จะเป็นอะไรที่ดีมากฮะรางวัลชายแดนเนี่ยรับได้ไว้มันจะได้ทั้ง ตัวเพิ่มเลเวลนะฮะแล้วก็อะไรต่างๆนะครับผม แล้วก็นินจาแต่ละคน คนแต่ละคนก็จะมี เอ่อชั้นของนินจานะผมอันนี้ตัวหนังสือมันซ้อนกันคือของผมเป็นจูนินขั้นสูงนะครับผมอันนี้ก็ตามนี้เลยนะ เทียบ <coughs> ส่วน แย่งชิงอันนี้คือแย่งชิงนะ แย่งชิงนี่ก็คือแบบว่า เอาชิ้นส่วน เขาว่าไงเอาชิ้นส่วนของพวกเนี้ย มาประกอบรวมกันอ่ะมาผสมกันแล้วก็จะได้ วิชาดีๆอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่ผมให้ดูในเป้อยู่อ่ะเนี่ยจะได้ตาประทับนะมันจะเพิ่มพลังของเราอยู่นะผม เนี่ย มันจะเพิ่มพลังของเราอยู่ <coughs> มีแย่งชิง หนึ่งหางถึงสิบหางกันเลยทีเดียวนะผมแต่ไม่รู้มันจะโอ้โหอะไรไปไหนนะฮะพอจะแย่งได้นี่ก็ลำบากอยู่นะครับ <laughs> อันนี้คือผ่าด่านอันนี้เล่นได้สนุกดีเหมือนกันแบบชิวๆแบบ นี่ก็ได้ของเหมือนกันนะผมเนี่ยเนี่ยได้ของเนี่ยมีโอกาสสุ่มเนี่ย เออนะ แต่บางด่านก็โหดนะครับแย่งชิงนะฮะ ศึกแคว้นก็ไอที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับ นะฮะของเราเงาไฟก็คือแคว้นไฟ อันนี้ก็ประลองคือ อันนี้คือแบบว่าเราอยู่อันดับไหนอะนะเราอยู่อันดับที่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคือจะได้ของ คือถ้าเราได้ชื่อเสียงเยอะเราจะเอาชื่อเสียงไปแลกได้ อืมแต่ว่าไม่รู้จะเอาไปแลกทำไมนะ บางอย่างแลกยากมากครับ เฮ้ยลองสู้ไอ้คนนี้ดูดีกว่า ดูท่ามันน่าจะอ่อนกว่าเราว่ะ แพ้เฉย ขอโทษครับพี่ผมแพ้แล้วไปแล้วไม่ยุ่งแล้ว โอเคครับ เมื่อกี้แพ้มาครับผม นะผมก็จะมีรีวิวเท่านี้แหละครับที่ผมรู้ฮะอีกอย่างนึงครับ มาเขย่าต้นไม้เล่นกันหน่อยก็ดีเหมือนกันนะมันจะได้ตังค์นะหรือไม่ก็สุ่มตำลึง นะ แต่โอกาสมากคือได้ตังค์นะผมโอเคครับผมมารีวิวเท่านี้แหละครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วกดแชร์กันด้วยนะครับผมบ๊ายบายขอบคุณครับ